อย่าเพิ่งด่าหมาถ้าคุณยังไม่รู้ความจริง ไอ้ดำหมาจรจัดหน้าเซเว่นที่ใครๆก็รุมตราหน้าว่าดุร้ายและอกตัญญูเพราะมันจะเห่ากรรโชกใส่ผู้ชายท่าทางใจดีคนหนึ่งทุกครั้งที่เขาเดินเข้าร้าน แม้หนุ่มคนนั้นจะพยายามซื้อขนมมาล่อ หรือส่งยิ้มให้กี่ครั้ง ไอ้ดำก็เอาแต่แยกเขี้ยวขู่จนชาวบ้านต่างพากันสาปแช่ง และไล่ตีมันเพราะสงสารพ่อหนุ่มใจบุญคนนั้น แต่แล้วความจริงที่น่าขนลุกก็ถูกเปิดเผย เมื่อตำรวจบุกเข้าชาร์จตัวชายคนนี้กลางวันแสกๆ ในข้อหาฆาตกรต่อเนื่องที่ซ่อนตัวมานาน วินาทีที่กุญแจมือสับลง ไอ้ดำที่เคยเห่าบ้าคลั่งกลับหยุดนิ่ง ดวงตาของมันไม่ได้จ้องไปที่ฆาตกร แต่กลับมองเลยไปที่ว่างเปล่าเหนือไหล่ของเขา ซึ่งมีเงาเลือนลางของผู้หญิงผมยาวในชุดเปื้อนเลือดกำลังโอบกอดคอชายคนนั้นไว้อย่างอาฆาต สิ่งที่ไอ้ดำเห็นมาตลอดไม่ใช่คนใจบุญ แต่คือวิญญาณเหยื่อที่ตามสิงสู่จองเวรฆาตกรเลือดเย็นที่ซ่อนอยู่ภายใต้หน้ากากคนดี และก่อนที่รถตำรวจจะเคลื่อนออกไป ไอ้ดำกลับกระดิกหางช้าๆ จ้องมองไปที่ความว่างเปล่าข้างตัวชายคนนั้น ด้วยแววตาที่เปี่ยมไปด้วยความคิดถึง ราวกับว่ามันเพิ่งได้พบกับเจ้าของที่หายสาบสูญไปนานแสนนานอีกครั้ง ในร่างที่ไร้วิญญาณไปแล้วนั่นเอง โดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าหมา